promlao podcast
สวัสดีครับทุกคนพบกับ promlao podcast นี่ก็เป็นพอดแคสต์อันที่สองของเรานะครับ อันแรกเนี่ยเราได้ทำเกี่ยวกับการทดลองที่มีชื่อว่า UNIVERSE ยี่สิบห้า สวรรค์ของหนู ก็เป็นการทดลองที่เกี่ยวกับการนำหนูเนี่ยมาอยู่ในเมืองทดลองที่มีอาหาร และก็ที่อยู่ที่อุดมสมบูรณ์ แล้วก็คอยสังเกตพฤติกรรมของพวกมันว่าหนูเหล่าเนี่ยที่อยู่ในเมืองทดลองเนี่ยจะมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปอย่างไร ก็ผลการทดลองก็ค่อนข้างน่าตกใจนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ฟังเนี่ยลองย้อนกลับไปหาฟังกันได้ ไม่ก็ลอง search UNIVERSE ยี่สิบห้า พร้อมเหลาก็น่าจะเจอ ผมคิดว่าน่าจะเจอนะ ก็มาในเรื่องราวของตอนที่สองกันดีกว่า คือก่อนหน้านี้หลายวันผมก็พยายามแบบหาเรื่องอะไรมาเล่าให้เพื่อนๆฟังแหละ แต่ก็ยังคิดไม่ค่อยออกก็เลยอ่ะ ปล่อยตามสบายไปหานู่นหานี่อ่าน ก็ไปสะดุดกับเรื่องเรื่องหนึ่งเข้าที่เกี่ยวกับความเจ้าชู้ เรื่องของเรื่องก็คือไปเจอบทความบทความหนึ่งเขาบอกว่านิสัยผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยวิทยาศาสตร์สามารถอธิบายได้ ผลสำรวจเผย เจ็ดสิบเอ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แอบมีกิ๊กแล้วก็คบเผื่อเลือก แล้วก็มีแบบบทความบทความหนึ่งที่เขาจะบอกประมาณว่าแบบเฮ้ยความเจ้าชู้เนี่ยมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของสัตว์ตัวผู้และมนุษย์เพศชายอยู่แล้ว พอผมอ่านแล้วผมก็แบบเฮ้ย มันจริงเหรอวะงั้นก็แสดงว่าผู้ชายทุกคนแล้วก็สัตว์ตัวผู้ทุกตัวก็ต้องเจ้าชู้สิใช่ไหม แต่เอ๊ะ บนโลกของเราหรือสังคมรอบตัวผมเนี่ย มันก็มีคนที่ไม่เจ้าชู้อยู่นี่จนผมก็เริ่มสงสัยแล้วก็ค่อยๆลองอ่านแล้วก็ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมและก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังในวันนี้เกี่ยวกับความเจ้าชู้ มา ตามสัญชาตญาณแล้วเนี่ยสัตว์โลกจะมีความต้องการอย่างหนึ่งก็คือ ความต้องการขยายเผ่าพันธุ์ พวกมันสามารถทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเพิ่มจำนวนประชากรในกลุ่ม และสัตว์ที่พร้อมสนองความต้องการนี้ที่สุดก็ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลครับ ก็เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมซึ่งรวมถึงมนุษย์อย่างพวกเราด้วยนั่นเองซึ่งในมนุษย์เนี่ยหากสัญชาตญาณความต้องการการขยายเผ่าพันธุ์เนี่ยมีมากเกินไปก็จะถูกจำกัดความสิ่งสิ่งนี้ว่าความเจ้าชู้ หรือพฤติกรรมที่มนุษย์เนี่ยมีแรงดึงดูดกับอีกฝ่ายซึ่งหลายครั้งก็รวมถึงแรงดึงดูดทางเพศด้วยและแสดงออกถึงความสนใจนี้ออกไปโดยไม่คิดว่าจะต้องจริงจังและใช้ชีวิตร่วมกันไปตลอดกาลนี่แหละคือความเจ้าชู้ อืม แล้วคำว่าเจ้าชู้เนี่ยในแต่ละคนเนี่ยผมว่านิยามไม่ค่อยเหมือนกันนะฮะจากที่ถามมา บางคนก็บอกว่าเอ้ย คำว่าเจ้าชู้เนี่ยก็คือเป็นนิสัยของคนที่บริหารเสน่ห์ตัวเองได้ดีมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี friendly เข้าถึงง่าย หรือว่าแค่คุยเยอะๆแบบไม่ได้คบนี่ก็ถือว่าเป็นความเจ้าชู้แล้วนะส่วนบางคนก็บอกว่าคำว่าเจ้าชู้เนี่ยเหมาะสำหรับคนที่มีแฟนอยู่แล้วแล้วยังนอกใจไปคุยกับคนอื่นหรือไม่ก็ความเจ้าชู้จริงๆมันก็เป็นเรื่องปกตินะไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไรมันก็สามารถเกิดขึ้นได้กับทุกเพศทุกวัยไม่ได้จำกัดเพศว่าผู้ชายต้องเจ้าชู้หรือว่าผู้หญิงต้องเจ้าชู้อันนี้ก็คือนิยามของคำว่าเจ้าชู้ที่ผมลองไปแบบทำถามมาแล้วเพื่อนๆผู้ฟังล่ะครับคำว่าเจ้าชู้หรือความเจ้าชู้เนี่ยเพื่อนๆนิยามไว้ว่าอย่างไรกันบ้างลองคอมเมนต์กันมาหน่อยนะฮะถือว่าแลกเปลี่ยนกันก็ได้ แล้วไอ้ที่ว่าความเจ้าชู้เนี่ยมันฝังอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของสัตว์ตัวผู้และมนุษย์เพศชายอยู่แล้วเนี่ย มันเป็นยังไงกันแน่ นิยามการจับคู่หรือการผสมพันธุ์กันของสัตว์เนี่ยผู้เชี่ยวชาญเนี่ยเขาได้ระบุไว้ว่าสัตว์ต่างๆโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมีความต้องการในการแพร่พันธุ์เยอะๆเพราะตัวผู้มีลักษณะทางพันธุกรรมที่เอื้ออำนวยต่อพฤติกรรมนี้นั่นก็คือ เพศผู้เนี่ยสามารถปล่อยอสุจิได้หลายครั้งซึ่งจะต่างจากตัวเมียมากๆที่ต้องใช้เวลาในการตั้งท้องนาน อ่าถ้าพูดง่ายๆเห็นภาพคือตัวผู้เนี่ยสามารถผสมพันธุ์ได้กับตัวเมียหลายๆตัวกับตัวไหนก็ได้แต่ว่าตัวเมียเนี่ยถ้าจะตั้งท้องหนึ่งครั้งเนี่ยต้องใช้เวลานานหลายเดือนหรือเป็นปีกันเลยทีเดียว ยกตัวอย่างอย่างเจ้าชิมแปนซีเนี่ยที่เราพอจะรู้กันมาบ้างถึงพฤติกรรมของมันที่ถ้าเป็นมนุษย์เนี่ยก็คงเรียกได้ว่าเป็นลิงเจ้าชู้เพราะพวกมันสามารถผสมพันธุ์กันกับตัวเมียได้มากกว่าหนึ่งตัวและอาจจะถึงสิบตัวได้ อืมก็ถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะนะ อ่ะถ้าอย่างชิมแปนซีเนี่ยพฤติกรรมแบบนี้ก็คงเป็นพฤติกรรมปกติของสัตว์นะนะแต่ ถ้ามนุษย์มาเห็นหรือว่าอ่ะแม้แต่ผมเองเห็นเนี่ยผมก็จะแบบโอ้โหลิงตัวนี้ผสมพันธุ์กับตัวเมียได้มากกว่าหนึ่งตัวอาจจะถึงสิบตัวเลยเหรอโหเจ้าชู้นะเนี่ยโหรับไม่ได้ลิงเจ้าชู้ก็น่าจะประมาณนี้นะเพื่อนๆคิดว่าแบบนี้ไหม ชิมแปนซีจะโกรธเราหรือเปล่าเนี่ยที่เราไปหาว่าเขาเป็นสัตว์เจ้าชู้เนี่ย แล้วในทางวิทยาศาสตร์หรือว่าในทางชีววิทยาเนี่ยเขามีศัพท์ที่ใช้เรียกพฤติกรรมการผสมพันธุ์แบบนี้แบบเฉพาะทางไหม ก็มีนะครับก็จะเป็นในทางชีววิทยาเนี่ยมีศัพท์ที่เรียกพฤติกรรมในการครองคู่ของคนและสัตว์มีอยู่สี่คำก็คือ monogamy polygamy polyandry และ promiscuity มาที่คำแรกคือ monogamy คือพฤติกรรมการผสมพันธุ์ระหว่างตัวผู้หนึ่งตัวกับตัวเมียหนึ่งตัว ถ้าเรียกง่ายๆก็คือเป็นสัตว์ที่ครองคู่กันคู่เดียวอยู่ด้วยกันไปจนตลอดชีวิต polygamy คือพฤติกรรมการผสมพันธุ์ระหว่างตัวผู้กับตัวเมียหลายตัว ถ้าเรียกง่ายๆก็จะเป็น มีหลายภรรยานั่นเองนะฮะ Polyandry คือพฤติกรรมการผสมพันธุ์ระหว่างตัวเมียกับตัวผู้หลายตัว ก็ถ้าเข้าใจง่ายๆก็จะเป็นภรรยาที่มีหลายสามีนั่นเองนะฮะ แล้วก็ promiscuity คืออันสุดท้าย promiscuity คือพฤติกรรมการผสมพันธุ์ที่ตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ยสามารถผสมพันธุ์กันได้กับอีกฝ่ายที่ผ่านการผสมพันธุ์กับตัวอื่นมาแล้ว ซึ่งความหมายของ promiscuity แบบเข้าใจง่ายๆในภาษามนุษย์เราเนี่ยแต่เป็นความหมายค่อนข้างรุนแรงนิดนึงนะฮะขออนุญาตพูดก็คือสัมสอนนั่นเองและนี่ก็เป็นสี่คำในทางชีววิทยาที่ใช้แบ่งแยกพฤติกรรมการครองคู่ของคนและสัตว์ มาต่อกันที่สิ่งที่ส่งผลให้เกิดการจับคู่มากกว่าหนึ่งกันดีกว่า นั่นก็คือยีนนั่นเอง การที่บรรดาสัตว์บนโลกเนี่ยรวมถึงมนุษย์เรามีพฤติกรรมแบ่งเป็นทั้งผัวเดียวเมียเดียวแล้วก็หลายผัวหลายเมียเนี่ยส่วนหนึ่งมาจากระบบพันธุกรรมภายใน โดยร่างกายของพวกเราทุกคนนั้นมีสิ่งที่เรียกว่าวาโซเพรสซิน ซึ่งเป็นตัวที่ทำให้เกิดฮอร์โมนเกี่ยวกับความรักความผูกพัน ทุกอย่างดูปกติแต่เมื่อฮอร์โมนนั้นมียีนที่ชื่อว่า อาร์ เอส สาม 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 สี่ เมื่อไหร่ซึ่งยีนนี้เนี่ยเป็นยีนที่พบได้ทั้งในชายและหญิงก็จะส่งผลต่อพฤติกรรมการแสดงออกด้านความรักสองประเภทหลักๆโดยเฉพาะเพศชายหรือเพศผู้นั้นจะแสดงผลของยีนออกมามากกว่าเพศหญิงหรือเพศเมีย มนุษย์หรือสัตว์เนี่ยที่มียีน อาร์ เอส สาม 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 สี่ น้อยเนี่ยพวกเขาก็จะเป็นคนค่อนข้างยึดมั่นกับความสัมพันธ์ลึกซึ้งเพียงแค่คนเดียวแต่ถ้าเป็นกลุ่มไหนที่มี อาร์ เอส สาม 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 สี่ เยอะแน่นอนว่าพวกเขาก็ย่อมจะไม่ชอบการผูกมัดใดๆเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างสัตว์ที่มีพฤติกรรมการจับคู่แบบหลายผัวหลายเมียและผัวเดียวเมียเดียวมาให้เพื่อนๆได้รู้กันดีกว่าว่ามีสัตว์ตัวไหนบ้างที่รักเดียวใจเดียวมีสัตว์ตัวไหนบ้างที่มีแววว่าจะเจ้าชู้ เดี๋ยวเริ่มจากสัตว์ที่มีพฤติกรรม polygamy และ polyandry ก่อนละกัน คือพฤติกรรมพวกนี้จะพบได้ในสัตว์หลายชนิดโดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมไม่ว่าจะเป็นสัตว์จำพวกแมว สิงโตแล้วก็เสือซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยตัวผู้ชอบผสมพันธุ์กับตัวเมียหลายๆตัว แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกสายพันธุ์นะมันก็จะมียกเว้นแมวป่าแคนาดาลิงซ์แมวป่ามาเกแมวป่าลิงซ์ไอบีเรียซึ่งสายพันธุ์พวกนี้เราอาจจะไม่ไม่เคยได้ยินชื่อมันเท่าไหร่แต่ว่าพวกเนี้ยจะเป็นสายพันธุ์ที่รักเดียวใจเดียว แล้วสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมตัวไหนที่หลายผัวหลายเมียอีกก็จะมีวาฬอ่าเช่นวาฬสีน้ำเงินวาฬ Southern Right วาฬเพชฌฆาตพวกเนี้ยก็จะเป็นพวกหลายผัวหลายเมียเหมือนกันแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นทุกสปีชีส์นะก็จะมีวาฬฟินที่เป็นแบบสัตว์รักเดียวใจเดียวแต่ว่าก็จะเป็นเพียงการสันนิษฐานจากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นจากที่พวกเขาสังเกตมานะว่าแบบมันรักเดียวใจเดียวเนื่องจากวาฬฟินเนี่ยจะชอบว่ายน้ำด้วยกันเป็นคู่ในฤดูผสมพันธุ์ที่เป็นคู่เนี่ยหมายถึงว่าเป็นคู่เดียวนะเป็นคู่ที่แบบอยู่ด้วยกันมานานแล้วอะไรเงี้ย แล้วอันไหนอีกที่เป็นหลายผัวหลายเมียก็จะมีกวางอ่าอย่างกวางมูสกวางแดงกวางหางขาวกวางเฟลโลแต่ก็ไม่ใช่ทุกตัวอีกตามเคยนะฮะก็จะยกเว้นกวางโรหรือกวางน้ำจีนเอกวางน้ำจีนนี่ซึ่งไม่รู้ว่าแปลไทยถูกหรือเปล่ามันจะเป็นชื่อภาษาอังกฤษจะเป็น Chinese Water Deer พวกนี้ก็จะเป็นรักเดียวใจเดียวเหมือนกัน หลายผัวหลายเมียก็จะมีหมีอีกอ่ะอย่างหมีขั้วโลกหมีสีน้ำตาลหมีดำอเมริกายกเว้นหมีแพนด้ายักษ์หมีสล็อตและก็หมีหมาเพราะว่าพวกนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างจะรักเดียวใจเดียว และสัตว์หลายผัวหลายเมียที่เราจะหยิบยกมาเป็นตัวสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นสิงโตทะเลเช่นสิงโตทะเลนิวซีแลนด์สิงโตทะเลออสเตรเลียแล้วก็สิงโตทะเลแคลิฟอร์เนีย แต่ก็จะไม่ใช่สิงโตทะเลทุกตัวนะมันก็มียกเว้นด้วย ซึ่งสัตว์หลายผัวหลายเมียเนี่ยจริงๆมันมี เยอะมากหลายร้อยชนิดเลย แล้วถ้าเป็นสัตว์ที่ไม่เลี้ยงลูกด้วยนมล่ะ จะมีสัตว์เจ้าชู้ไหม สัตว์อื่นๆที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยก็มีพฤติกรรมหลายผัวหลายเมียเช่นกันไม่ว่าจะเป็นนก ถึงส่วนใหญ่นกจะเป็นสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวแต่มันก็มีบ้างที่นกตัวผู้บางส่วนเนี่ยจะชอบผสมพันธุ์กับตัวเมียมากกว่าหนึ่งตัว แต่ก็ยกเว้นนกเงือกนะที่แบบเราน่าจะเคยได้ยินกันมาแล้วว่าพวกมันเป็นสัตว์ที่รักกันแค่คู่เดียวถึงแม้ว่าอีกฝ่ายจะตายไปพวกมันก็จะไม่หาใหม่อีกเลยจนตายตามกันไปในที่สุด อืมแล้วมีตัวไหนที่ไม่ใช่สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่หลายผัวหลายเมียอีกจะมีหมึกคือโดยธรรมชาติของหมึกแล้วเนี่ยจะต้องสู้กันเพื่อแย่งกันเข้าไปผสมพันธุ์กับตัวเมีย ซึ่งไม่ใช่แค่ตัวเมียตัวเดียวนะคือหมึกเนี่ยสามารถผสมพันธุ์กับตัวเมียได้หลายตัวซึ่งตัวเมียก็จะเลือกได้ว่าจะยอมผสมพันธุ์หรือไม่ แต่อย่าเพิ่งคิดว่าหมึกตัวเมียจะรักเดียวใจเดียวนะเพราะว่าในฤดูผสมพันธุ์เนี่ยตัวเมียบางตัวก็สามารถผสมพันธุ์กับตัวผู้ได้หลายตัวเหมือนกัน พฤติกรรมเหล่านี้ของหมึกเนี่ยไม่ใช่ polygamy และ polyandry นะครับแต่เป็นพฤติกรรมที่เรียกว่า promiscuity หรือสัมสอนนั่นเอง อีกตัวอย่างสัตว์ที่มีพฤติกรรมผสมพันธุ์แบบ promiscuity ก็คือไก่นะฮะ ไม่ใช่ไก่ทุกตัวนะฮะ แต่ว่าก็พอมีบ้างที่พวกมันจะผสมพันธุ์กันไปมาหลายตัว ทั้งตัวผู้และตัวเมีย แต่ว่าตัวเมียเนี่ยจะค่อนข้างเป็นที่ต้องการของเหล่าตัวผู้ซะมากกว่า ทำให้ตัวผู้เนี่ยต้องแย่งชิงกันเพื่อเข้าไปผสมพันธุ์กับตัวเมียนั่นเอง ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมการผสมพันธุ์แบบหลายผัวหลายเมีย แล้วก็พฤติกรรมการผสมพันธุ์แบบซ้ำซ้อน ในกลุ่มของสัตว์ที่รักเดียวใจเดียวล่ะ เราได้ยกตัวอย่างไปแล้ว เช่นนกเงือก พวกเพนกวิน อะไรพวกเนี้ย แล้วก็ยังมีอีกหลายชนิดนะฮะ ก็จะมีพวกชะนี มีพวกแร้งดำหิมาลัย นกกระเรียน หมูป่า อะไรพวกนี้อีกเยอะแยะมากมายเลย จริงๆอะเยอะมาก แต่ว่าสัตว์ที่มีพฤติกรรมเหล่านี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติแหละ แล้วถ้าเป็นมนุษย์ล่ะ มันปกติไหม เป็นเรื่องที่ดีหรือไม่ดี พฤติกรรมหลายผัวหลายเมียของมนุษย์เนี่ยสามารถอธิบายได้โดยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ การผสมพันธุ์กันของมนุษย์เนี่ยมากกว่าหนึ่งคู่อาจจะเป็นเรื่องที่รับไม่ได้ในหลายๆสังคมของมนุษย์ แต่ถ้าสำหรับสัตว์แล้ว polygamy polyandry แล้วก็ promiscuity เนี่ยถือว่าเป็นพฤติกรรมที่เป็นปกติของพวกมัน จนถึงขั้นในบรรดาสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยมีเพียงแค่ สามถึงห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่เลือกจะใช้ชีวิตกับคู่เพียงแค่หนึ่งเดียว หรือว่ารักเดียวใจเดียวนั่นเอง แม้แต่การแข่งขันการต่อสู้กันของสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเกิดจากการแบบอยากผสมพันธุ์ ซึ่งจริงๆก่อนเกิดมาก็มีการแข่งขันทั้งตัวผู้และก็ตัวเมียเกิดขึ้นตั้งแต่เป็นสเปิร์มที่แข่งขันกันออกมามีชีวิตเพื่อดำรงเผ่าพันธุ์ แต่ในทางตรงข้ามการที่คนหรือสัตว์ที่มีลักษณะการเลือกคู่แบบ monogamy เนี่ย เพราะโดยธรรมชาติแล้วลูกที่เกิดจากการผสมพันธุ์ของมนุษย์จะไม่สามารถเลี้ยงดูหรือว่าดูแลตัวเองได้เลยตอนแรกเกิดนะฮะ จึงต้องมีคนคอยประคบประหงมเลี้ยงดูให้นมอะไรอย่างนี้ คือมันจะไม่เหมือนสัตว์เหมือนวัวเหมือนควายที่แบบออกมาแล้วเนี่ยก็สามารถแบบยืนได้เลยเดินได้เลยใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง แล้วมนุษย์เราเนี่ยจะสามารถปฏิบัติ เรื่องแบบการเลือกคู่ครองหรือการผสมพันธุ์แบบ polygamy polyandry หรือ promiscuity แบบเดียวกับสัตว์ได้ไหม ผมได้ไปฟังมาจากพอดแคสต์ของ Theory of Love นะ เขาก็ได้ตั้งคำถามถึงความเป็นไปได้ในลักษณะที่ว่าหรือจริงๆแล้วมนุษย์เราเนี่ยอาจจะเป็น polygamy เหมือนกับสัตว์หลายๆชนิดบนโลกก็ได้ แต่ด้วยความที่มนุษย์มีความคิดและจิตใต้สำนึกที่ลึกซึ้งกว่าจึงสามารถควบคุมมันเอาไว้ได้โดยไม่ทำอย่างเดียวกับสัตว์ นายแพทย์ปีเชษฐ์โชติศักดิ์กล่าวว่าในทางการแพทย์สิ่งมีชีวิตที่เป็นสัตว์รวมถึงมนุษย์เนี่ยจะมี receptor ที่แสดงออกมาได้ต้องมาจากยีน เพราะงั้นจึงต้องไปดูที่ยีนที่ผลิต receptor นี้ที่ชื่อว่า อาร์ เอส สาม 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 สี่ ซึ่งยีนนี้จะเป็นยีนที่บ่งบอกถึงความยึดมั่นถือมั่นในความรักและความสัมพันธ์ เคยมีการทดลองทดลองหนึ่งเนี่ยในประเทศสวีเดนนะเขาทดลองทำการตรวจยีน อาร์ เอส สาม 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 สี่ ในคนสวีเดนจำนวน ห้าร้อยห้าสิบสอง คนที่มีคู่รักเป็นของตัวเอง พบว่า ผู้ชายที่มีปริมาณ อาร์ เอส สาม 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 สี่ มากเนี่ยจะมีแนวโน้มที่จะมีความสัมพันธ์กับคนมากกว่าหนึ่งคน หรือไม่มีความคิดที่อยากจะผูกมัดรวมถึงไม่ได้มีความคิดเรื่องการแต่งงานสักเท่าไหร่ ซึ่งตรงข้ามกับผู้ชายที่มี อาร์ เอส สาม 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 สี่ น้อย ก็จะมีแนวโน้มของพฤติกรรมนี้น้อยลง และอีกการทดลองหนึ่งที่รายการพอดแคสต์ Theory of Love เนี่ยเขาได้ยกตัวอย่างขึ้นมา คือการใช้แบบสอบถาม ซึ่งคำถามหลักก็จะเป็นคำถามที่ว่าถ้าพวกเขาสามารถมี ความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคนอื่นนอกจากคู่ของตัวเองแล้วเนี่ยพวกเขาจะทำหรือไม่ ผลปรากฏว่าคนที่มียีน อาร์ เอส สาม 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 สี่ มากเนี่ย ส่วนใหญ่พวกเขาจะตอบว่าพวกเขาเลือกที่จะมีความสัมพันธ์กับคนอื่น ถ้าเขามีโอกาส พวกเขาก็จะทำมัน ในแง่ของประชากรศาสตร์เนี่ยผู้เชี่ยวชาญก็ได้กล่าวว่าการที่มนุษย์หรือสัตว์เลือกที่จะมีคู่ครองหลายคนจริงๆมันก็พอจะมีข้อดีอยู่บ้างนะในแง่ของการทำให้เผ่าพันธุ์แพร่กระจายและสามารถดำรงอยู่ได้ แต่ก็มีข้อเสียนะ ข้อเสียเนี่ยก็จะตกไปอยู่ที่ลูกที่เกิดมาเพราะพวกเขาเหล่านี้มีแนวโน้มที่อาจจะมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ได้ดีมากนักเพราะได้รับความใส่ใจไม่เพียงพอแล้วถ้ามนุษย์กับสัตว์เลือกที่จะไม่เจ้าชู้และเลือกที่จะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคู่แค่คนเดียวล่ะ แน่นอนว่าพฤติกรรมเหล่านี้ก็จะส่งผลที่ดีต่อลูกที่ออกมาก็คือพวกเขามีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นและเติบโตได้มากขึ้นเพราะพ่อแม่สามารถทุ่มเทดูแลได้อย่างเต็มที่นั่นเอง นอกเหนือจากระบบพันธุกรรมที่เราคงแก้ไขอะไรมันไม่ได้แล้วจารีตประเพณีระบบสังคมศาสนาหรือว่าอะไรบางอย่างที่มนุษย์ด้วยกันเนี่ยสร้างขึ้นมาก็สำคัญต่อแนวโน้มพฤติกรรมความสัมพันธ์เหมือนกันโดยเฉพาะกับมนุษย์เนี่ยที่สร้างกฎเกณฑ์อะไรต่างๆขึ้นมาเพื่อต้องการควบคุมและป้องกันความวุ่นวายที่อาจจะเกิดขึ้นจากความไม่พอใจในการที่คู่หรือคนรักของตัวเองเนี่ยไปมีความสัมพันธ์กับผู้อื่นมากกว่าหนึ่งคนก็ได้สร้างแนวคิดแบบผัวเดียวเมียเดียวขึ้นมาซึ่งต่อมาก็ได้กลายเป็นแนวคิดที่มีร่วมกันในสังคมเกือบทั่วทั้งโลก ผู้คนบางส่วนที่อาศัยอยู่ในสังคมที่มีแนวคิดนี้อาจจะเป็นคนรักเดียวใจเดียวเพราะอยากเป็นเองหรือเพราะรู้สึกกลัวที่จะต้องถูกประณามถ้าเกิดว่าไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นหรือนอกใจคู่ของตนเองก็เป็นไปได้ทั้งสองทาง แล้วถ้าหากมนุษย์เราไม่ถูกปิดกั้นด้วยกรอบศีลธรรมจริยธรรมหรือกฎเกณฑ์อะไรต่างๆที่เราได้สร้างขึ้นมาก็ไม่รู้ว่ามนุษย์เราจะตามใจตัวเองหรือตามใจยีน อาร์ เอส สาม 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 สี่ ไปถึงขั้นไหน อืม ก็น่าคิดตามเหมือนกันฮะ แต่ถึงอย่างไรเนี่ยขอบอกตรงนี้เลยว่างานวิจัยชิ้นนี้เนี่ยเป็นงานวิจัยที่มีมานานหลายปีแล้ว และก็ยังเป็นเพียงแค่การทดลองกับกลุ่มตัวอย่างเพียงจำนวนหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถเอามาเหมารวมคนทั้งโลกได้ว่า เอ้ย คนที่มียีน อาร์ เอส สาม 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 สี่ มากเนี่ยจะต้องเจ้าชู้นะ และคนที่มียีน อาร์ เอส สาม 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 สี่ น้อยเนี่ยจะไม่เจ้าชู้ เพราะอย่าลืมว่ายังมีปัจจัยอีกหลายปัจจัยที่จะส่งผลต่อความเจ้าชู้ด้วยเหมือนกัน เช่น การเลี้ยงดูทัศนคติเฉพาะกลุ่มและการอยากเป็นที่ยอมรับในกลุ่มบางกลุ่มเป็นต้น แล้วในอนาคตเนี่ยคนเจ้าชู้จะลดลงไหม นายแพทย์ปีเนี่ยก็ได้พูดคาดการณ์ถึงพฤติกรรมหลายผัวหลายเมียนี้ว่าต่อไปมนุษย์และสัตว์ที่มีนิสัยเจ้าชู้น่าจะลดลง เพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยสัดส่วนของสัตว์และมนุษย์ที่มีความรักเดียวใจเดียวกับผู้ที่มีหลายใจเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ ต่อ สามสิบ ซึ่งเป็นสัดส่วนที่ยังไม่เป็นปัญหาระดับโลกเท่าไหร่ ดังนั้นสัดส่วนประมาณนี้เนี่ยอาจจะยังคงอยู่บนโลกนี้ต่อไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะอีกสักร้อยปีขึ้นไปเนี่ยสัดส่วนนี้ก็จะค่อยๆวิวัฒนาการต่อไปจนอยู่ในจุดที่ผู้ที่มีพฤติกรรมมีคู่ครองหลายคนน้อยลงโดยเฉพาะในสังคมมนุษย์เพราะว่าพวกเขารู้จักการคุมกำเนิดมากขึ้นเมื่อพวกเขาเลือกที่จะมีความสัมพันธ์แบบคุมกำเนิดแล้วก็จะลดโอกาสส่งต่อยีนแห่งความเจ้าชู้อย่าง อาร์ เอส สาม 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 สี่ นี้ต่อไปยังลูกหลานของพวกเขา ถึงความเจ้าชู้เนี่ยจะดูเป็นเรื่องธรรมชาติที่ลึกลงไปในระบบพันธุกรรมของมนุษย์และสัตว์แต่ในอีกด้านหนึ่งมนุษย์มีความคิดจิตสำนึกและการควบคุมอารมณ์มากกว่าสัตว์อยู่แล้วการปรึกษาคู่ครองก่อนที่จะทำอะไรที่ดูเป็นการทำร้ายจิตใจกันก็ยังเป็นเรื่องที่ไม่ควรละเลยอยู่ดี ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเรื่องราวของความเจ้าชู้ที่มีอยู่ในทั้งคนและสัตว์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนทัศนคติกันหรือว่ามีอะไรที่อยากจะบอกกับทางเราเนี่ยทางพร้อมเหลาเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย แต่ก่อนที่จะพิมพ์อะไรเนี่ยผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยเพื่อให้พวกเราเนี่ยมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกัน แต่เรามีระบบ Super Thanks นะใครที่อยากจะสนับสนุนเราก็สามารถกดปุ่มนั้นได้เลย สำหรับวันนี้ผมคงต้องขอลาไปก่อนนะครับทุกคนเจอกัน อี พี หน้าบ๊ายบายนะครับผม
promlao podcast